โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
นั่นดีควรจะปิดเพลง
พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเวด้าครับเวด้า
ชื่อเวด้าเหรอ
นะครับ
พี่เวด้ามาทำอะไรตรงนี้คนเดียวเหรอคะ
รอรอน้องเข้าประเทศครับ
มีหวานใจหรือยังคะเนี่ย
รอน้องเข้าประเทศเหรอ
ใช่ครับยังครับ
พี่มีหวานใจหรือยังคะ
ไม่มีครับไม่มี
สเปคแบบไหนคะ
พี่เวด้าชอบเด็กไหมคะ
ได้หมดเลยครับ
สเปคพี่ไม่มีเหรอคะ
มันไม่ตายตัวครับ
เอาพี่ก็ลองพูดมาดูสิคะแบบ สูง อะไรเงี้ย
ไม่สูงครับตัวเล็กน่ารัก
จับฟันไหมคะ
มันแล้วแต่ครับ
ตัวเล็กน่ารัก โอ้
โอ้ยพี่อยู่แก๊งใหญ่หนูโอ้ย เขาอยู่แก๊งใหญ่นะ
ผมมาช่วยเฉยๆครับผมเพิ่งเข้ามาผมยังไม่มีอะไรเลยใช่ดูรถผมดิ
ใช่เหรอ รถปุ๊กปิ๊กเหรอคะ
นะครับ
พี่ไม่มีรถเหรอ
มีคันนี้แหละครับ
โอ้โห เพิ่งมาจริง
น่ารักจัง
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อเวด้าครับ
เวบ้า พี่อยู่แลนด์ไหนเหรอคะ
ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันครับแลนด์หมายถึงว่า
ฮะ
ตอนนี้เหรอครับ
แลนด์ที่ยืนนะคะ ใช่ค่ะ
น่าจะแลนด์เหลืองมาครับ
โอ้ แล้วเราไม่ยอมไปแลนด์เลย พลาด บัตรฟอเรน
อันนี้พี่ชื่ออะไรกันเหรอครับ
หนูไม่ใช่พี่ หนูชื่อว่าจินนี่ส่วนคนนี้ชื่อว่าซาเฟีย
ชื่อยากจัง
จินนี่ไม่เห็นยากตรงไหนเลยจินนี่อ่ะ
เออ ซาเฟียก็ไม่เห็นจะย่าเลย
ใช่เด็กเจนซีชื่อสองพยางค์นะ ไม่เห็นยากเลย
ถูก
ชื่อ เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจก็ได้ครับ
Happy New Year นะคะพี่เบด้า
ขอบคุณครับ Happy New Year เหมือนกันนะครับ
มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีความสุขกับพี่บูม
ขอบคุณครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีครับ
ขอให้จินนี่สมหวังด้วยหรือเปล่า
ขอให้จินนี่สมหวังครับ
พอดีว่าจินนี่คิดในใจว่า พี่เบด้าต้องกอดจินนี่แน่ๆเลย จะสมหวังไหมนะ
ฮะ
<laughs>
ฮะ
จะสมหวังไหมนะ
พี่คะทำพรให้เพื่อนหนูสมหวังหน่อยสิคะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่แล้ว จะสมหวังไหมนะ
ว้าย
กอดแบบ
สมหวังแล้วสินะ
พี่น้องใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะกอดแบบพี่ร้อง แบบเนี้ย ซาเฟียเหมือนว่าตรงนู้นจะมีนักร้องด้วยนะจะไปฟังหรือเปล่า ตรงนู่นอ่ะ
ไปดิ
ไปสิ พี่เบด้าถ้างั้นดูสองคนไปฟังเพลงก่อนนะคะ ถ้าเกิดจะฟังก็แวะไปนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอให้มีรถใหม่เร็วๆนะพี่
เคยสวยงาม
ฮะ
เสียงคุ้นๆเนาะ
นักร้องคุณเสียงคุณจัง
ใช่เหรอคะ
นั่นสิ
สงสัยเขาจะร้องบ่อยหนูคิดว่านะ
ไม่จริงนะคะเพิ่งมาร้อง
ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัง
พี่นักร้องหนูอยากฟังเพลงสอยคอยแน่หนูโอนให้100,000
ร้องไม่เป็นค่ะผม
หนูขอตังตรงนี้ได้ไหมคะ300,000เนี่ย
500,000
หนูร้องไม่เป็นค่ะ
ขอได้ไหม ขอ300,000ได้ไหมคะ
ถ้าเอาตังไปพี่ก็ไม่มีตังค์แล้วนะ
เนี่ยพี่คนสวยเนี่ยขอได้ไหม
ใช่พี่คนสวย
ไป
ขอได้ไหมคะ
จะไม่มีตังค์ใช้นะคะ
ขอได้ไหม
จะไม่มีตังค์ใช้นะคะถ้า
จะให้ดีๆป่ะ
โอ้โหเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยหนูโดนเด็กหาเรื่องทุกคนแจ้งตำรวจให้หน่อยได้ไหมคะลูกหลานใครเนี่ย
<laughs>
พี่จะให้ดีๆไหมคะ
จะให้ดีๆลูกให้ด้วยน้ำตา
ใช่จะให้ดีๆหรือจะให้ด้วยน้ำตา ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่มาให้ดีๆไปเรียกพวกมา
ประกาศนะคะถึง ญาติผู้ใหญ่ตรงนี้มีลูกหลานใครนะคะหลุดมาตรงหน้าเวทีร้องเพลงที่แลนด์ชมพูหรือเปล่านะคะ
หลุด
หนูโตแล้ว
ตอนนี้ โอ้โ
โต
หนู
ห
แล้วไม่ต้องมีผู้ใดรอดูแล
โตแล้วค่ะ ได้หนูโตแล้ว
โอ้โห โอ้โห ก็นะคะแบบว่าลูกหลานใครนะคะอย่าลืมพาน้องไปกินข้าวด้วยนะคะเราไม่ได้กินข้าวกันตอนนี้
หนูกินนมหนูไม่กินข้าว
อิ่มแล้ว
โอ้โหกิน
หนูกินนม
อิ่มแล้วหนูไม่
นม
ขวด
หิว
2 ขวดแล้ววันนี้กินเยอะแล้ว
กินนมเหรอคะเนี่ยบอกโตแล้วโตแล้วเขาไม่กินนม
ใช่ค่ะ หนูโตแล้วกินนมแล้ว 2 ขวดวันนี้กินมา2 ขวดแล้ว
โตแล้วก็กินนมได้
โตแล้วเขา โอ้โห
Yes
โอ้โหเชื่อเลยเชื่อเชื่ออะโตแล้วโตแล้วโตแล้วใช่ไหมอยากฟังเพลงอะไรนะมันร้องไม่เป็นอะเพลงนั้นอะ
เราฟังเพื่อคอยเน่
อยากฟังสร้อยคอยแน่อยากฟังสร้อยคอยแน่
โอ้โหร้องไงอะร้องไงอะ
หนูเชื่อว่าพี่ทำได้
เอาอีกแล้ว
ใจมันชอบเธอแน่ๆเราดู
เอาอีกแล้ว
สอยคอยแน่
นี่มันไปแค่
สอยคอยแน่สอยคอยแน่สอยคอยแน่อันเนี้ย
อันน้องลองขึ้นมาร้องให้ฟังได้ไหมสักเพลงหนึ่งอ่ะซอยคอยแน่นะ
โอ้ เจ็บคอจังเลยจังเสีย
เรื่องพี่น้องร้องต้องร้องให้ได้เดี๋ยวหนูโดดให้เลยแสนมึง
เดี๋ยวหนูยอดให้ 200,000 เลย
คนละแสนไป 200,000 ได้ 200,000เลยนะ
ร้องไม่เป็นไม่เคยฟังอ่ะได้ไหมเพลงอื่นได้ไหม
เอาเพลงอะไรก็ได้ค่ะที่แบบโจโจเราเป็น สาวสาย
น้
เพลงลูกทุ่ง
องขอรถแห่
โจ้เหรอ โห ไม่ถนัดเท่าไหร่อะดิ เอารถแห่ไม่เป็นอะแป๊บนึงนะ ลองนะไม่ค่อยร้องไม่เป็นเหมือนกันนะประเด็น ศาลาคนเศร้าจบเลยค่ะศาลาคนเศร้า
ขอบคุณค่ะ
เพราะมากเลยค่ะพี่
เออค่ะขอบคุณค่ะไหนคะตังน้องบอกจะให้ตังพี่
หนูบอกให้ร้อยสวยคนนี้ อันนี้คนละเพลงกันเนี่ย
อ๋อเหรอไม่ได้เหรอเพลงนี้ก็ไม่ได้เหรอ
เพลงนี้ให้2,000พอ
โอ้โห ขอบคุณนะอย่างน้อยก็ให้2,000นะ โอเค
มันให้แบบโอนไม่ได้หรอคะ ตังหนูไม่ถึงอ่ะ
มันให้แบบตังในธนาคารได้ไม่ใช่เหรอคะเอ้ยขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
ไอ้หนูมีในตัวอยู่
ลูกชิ้นติดฟันแล้วทีนี้บางอย่าง
โอเคไปเพลงในคิวต่อนะทุกคนเว้ยขอบคุณค่ะโอ้โห
ไปเถอะโซเฟียถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องไปกันต่อ
แล้วลูกชิ้นติดฟัน
ชื่อโซเฟียขอเพลงซอยคอยแน่
Yes of course ไปค่ะโซเฟียถึงเวลาแล้ว ฮัลโหล
มา
มานี่นะเราพาไปเอง
ไว้ขอบคุณค่ะ
มีคนดูเลยอ่ะเขารอแน่เลยเขารอจินนี่
พี่เบด้ารอเพื่อนอีกอยู่เพื่อนยังไม่มาหรอคะ
เขาอาจจะรอจินนี่อยู่ก็ได้
ใช่หรอ
นะครับ
พี่เวด้ายังรอเพื่อนอยู่หรอคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะคงจะเหงาหน้าดู ไปเจอกันนะคะ
อาจจะ
จะเพียบปลดล็อกรถหน่อย ทีนี้คือรถไม่ได้
จะไปตรงไหนอ่ะ
อะไรนะ
แต่ที่นี่มีคนนะลูกอื่นไม่รู้จะมีคนหรือเปล่า
เดี๋ยวไปแลนด์เขียวก่อน แต่ว่าคนเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้น่ะ
ใช่
ไม่เหลือใครแล้วไปหมดแล้ว
เร็วเปิดบัตรเดี๋ยวนี้นะ โอเคปัดฝุ่นด้วย
สวัสดีค่ะ
มันเป็นรูป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อจงครับ
ชื่อจงเหรอคะ
ใช่ครับ
ว่าไงค่ะ
ว่าไงครับ
จงอังเหรอคะ
ใช่ครับพร้อมจะฉกทุกเมื่อ
เฮ้ย
โอเคผ่านแล้ว
กลัว
เลยเหรอ
กลัวกลัวกลัว
ใช่
กลัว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 
พิษแรงด้วย
จงอังมีพิษ
กลัวกลัว
โอ้ย
ใช่ใช่
แล้วมีอะไรหรือเปล่าครับมีเห็นเดินมาทัก
กลัวกลัว
ใช่ผมเป็นผู้ช่วย
กลัวอะไร
ไปเถอะโซเฟีย
ไปดีกว่าไปจนจินนี่
อ้าว
หนูพี่เป็นพรบคุ้มครองแลนเขียว
พรบคุ้มครองแลนเขียวเหรอคะ
ใช่อันนี้คือเดอะบอสของแลนเขียวถ้ายังไม่หยุดจะโดนกระทืบ
หนูยังอายุไม่ถึงที่จะทำบัตรประชาชนค่ะหนู
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อายุ2 ขวบ
ต้องคนเข้าเมืองถ้าแกไม่ให้บัตรแกก็คือห้าม
บัตรประชาชนหนูอยู่กับคุณแม่ค่ะ
เขาจะไม่ให้ทำบัตรประชาชนนะคะ
คุณแม่หนูยังไม่มาเลย
จะให้ดูดีๆ
หนูไม่รู้จะเอาจากไหนมาให้ดู
ดูมันมีทุกคนเอามาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ใช่เหมือนไง
หนูไม่รู้
ไม่ให้เราดูคนเดียวเราไม่ให้พวกชายแท้ดูหรอ
ไปกันดีกว่า
บัตรประชาชนหนูอยู่กับมัมมี่ค่ะ
ขโมยกวางเวลากด
เนี่ย
เขาจะขโมยรถ
ทำไมทำอย่างนั้นกับจินนี่ล่ะคะ
เอ้ยรถเรา
เออ
เราขโมยแล้วพี่บอกเพื่อนเอารถหนูมา
คืออะไรเนี่ย
อยากได้
รถตัวขโมยแล้ว
มาตรงนี้เลย
เอารถคืนมาเอารถคืนมา
อยากได้ไหม
ขโมยแล้ว
อยากได้ไหม
ใช่อยากได้รถขึ้นมา
ท่อง A B A ถึง Z ให้ฟังได้ไหมเดี๋ยวเอารถมา
A B C D E F G H I J K D D L O
เอาใหม่เอาใหม่ฟังไม่รู้เรื่องเอาใหม่เอาใหม่
X Y Z
เอาใหม่ไม่เอาใหม่ฟังไม่ทันเอาใหม่
จะให้ใครท่องก่อน
ท่องพร้อมกันพร้อมกัน ห้ามเกินนะ
1 2 3 A B C D E F G
เอาใหม่เอาใหม่ฟังไม่รู้เรื่องเอาใหม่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 
1 2 3 A B C D E F G H I J K
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฟังเป็นเรื่องเอากอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วย
L M ฮะ
เอากอไก่ถึงฮอนกฮูก
ได้ ท่องละหมด
1 2 3กอไก่ขอไข่ขอควายขอควายขอคนคลาการชอชิงงอช้าง
เฮ้ยคนไทยหรือเปล่าเนี่ยคนไทยหรือเปล่าเนี่ยไอ้หนู ไอ้หนูคนไทยหรือเปล่า
ตาโต
เอ้ยมันไปฉอชิงได้ยังไงคนไทยหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ยหนูไม่แข็งแรงภาษาไทยค่ะอันยองเซียวเฉินเนื่องทีนี้คิมอิมิดา
เอางั้นนับเลขภาษาญี่ปุ่นได้ไหมเกาหลีก็ได้ นับ1ถึง 2,000แล้วกัน
ต้องถึง 2,000 เลยเหรอคะ
ใช่นับ1ถึง 2,000
พี่บ้าหรือเปล่า
อ้าวจะได้รู้ว่าเก่งจริงหรือเปล่า
เมื่อยปาก
เอาใหม่ก็ได้นับถึง200ก็ได้อะ
พี่หนูเก่งภาษา ญี่ปุ่น
เนี่ยนับ1ถึง100
ให้พี่หนูนับเลยภาษาญี่ปุ่น
อ่ะเนี่ย
ก็คือว่าเอาเลขถึง100เลยเหรอคะ
ใช่ใช่ทดสอบว่าเก่งจริงหรือเปล่าต้องทดสอบ ไหนทดสอบได้ไหม1ถึง100
하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱 여덟 아홉 열 열 하나 열 열 순 열 해네 열 다섯 열 사섯 열 일곱 열 여덟 열 아홉คิวบัง
พอแล้วพอแล้วเอารถไปเถอะพอแล้วพอแล้วโอเคเชื่อแล้วเก่ง
อะไรคะ
เชื่อแล้วเชื่อแล้วเก่งแล้ว เอารถไปเลย
เพราะมันก็ฟังไม่รู้เรื่อง จินนี่เมื่อกี้จินนี่นับเป็นด้วยเหรอ
ใช่แล้วที่นี่นับเป็น แต่ว่านับได้ถึง1ถึง100
ว้าวเก่งจัง
Yes, of course.
พี่พูดภาษาญี่ปุ่นเป็นด้วยเหรอ
ถ้าญี่ปุ่นไม่ได้เมื่อกี้มันเลขเกาหลี
จะไปนับเลขเกาหลีให้เขาแล้วบอกว่าเลข
เขาบอกว่าให้เอาเลขเกาหลีเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว Yes, of course.
พี่
คนนี้ใครอ่ะ
พี่
คนนี้ใครอ่ะ
เขาเหม่อ
พี่คะ พี่คะ
พี่
ฮัลโหล
พี่
พี่ขา
เหรอ
ฮัลโหล
เขาไม่ยอมคุยด้วยไปทัวร์คนอื่นดีกว่า
ไปโทษเบบี้บีเขาไม่รันเลยค่ะ
จิม
เบบี้บีทำอะไรเนาะไม่รันเลย
ร้านกูไม่งัก
ใช่นะร้านก็ไม่งั้นเลย สอยค่อยแน่สอยค่อยแน่
ไงเขามีคู่นี่นะ
ใช่หรือ
เขามีคู่กันหมดอ่ะ
งั้นลองไปแลนไหนให้เลือก
ไปแลนชมพูไง
อะไรหรือ
แลนเหลืองแลนชมพู
แลนเหลือง แต่แลนเหลืองไม่มีคนนะตอนนี้ มีแค่แลนชมพูนะเพราะแลนชมพูมีนักร้อง
เรารู้ได้ไง
ก็เมื่อกี้เราไปมาจำไม่ได้หรอ อ้าว
เราไป
สรุปเอาแลนเหลืองใช่ไหม
แลนเหลืองเราไปกันแล้วเหรอ
แลนเหลืองยังไม่ได้ไปสรุปจะไปใช่ไหมถ้าจะไปเราจะไป
ไปแลนเหลืองก่อนลองดู ถ้าไม่มีก็ กลับมาแลนชมพูก็ได้
ได้เอาแบบนั้นก็ได้ สอยค่อยแน่สอยค่อยแน่แล้วแก๊งเราจะหยุดถึงเมื่อไหร่เนี่ย
วันที่6
ทำไมนานจัง
จริงนานชิบเป่งเลย วินี่ไว้มี
รับกล่องทีใช่ไหมครับกี่กล่องครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
มี
วิเสียงคนนั้นอยู่ไรเทียมทานเจอบ่อยแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ เจอบ่อยแล้วคนนั้นอ่ะ
พี่เจอหนูไม่เคยจะเจอ
มีอย่างอื่นอีกไหม
น่าจะต้องกลับไปแลนชมพูนะ ก็มีตรงนี้ไว้เนี่ย
น่า
เนี่ยตรงเนี้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รัก
การพี่เรียนไปไหนแล้ววะ
ฮะไอคิตตันมันเพิ่งขึ้นเมื่อกี้มันลงแล้วเหรอมันลงไวจังวะ
พี่การ
วิรักเหมือนกันนะคะ ขอบคุณเลดจากพี่คิตตันด้วยนะคะขอบคุณนะคะ ปวดท้องเหรอ ท้องหรือเปล่า
เปีย
ไปคลอดเร็ว
เปีย
ว่าไง
เอาสิ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่เล่นเกมกันดูไหม
เล่นเกมอะไรครับ
บอร์ดเกมอ่ะ
โอ้คนนี้แหละครับเล่นเกมเก่งผมเล่นเกมไม่เป็น
เขาไม่ยอมคุยด้วยน่ะ
จะไม่อยู่ครับอาจจะพี่คนนู้นก็เล่นเกมเก่งนะคนนู้นน่ะคนนู้นน่ะ
แล้วทำไมพี่ไม่เล่นกับพวกหนูล่ะ
หนูอยากเล่นกับพี่อ่ะ
ผมเล่นไม่เป็นนะดิ
ใช่หรอ
แบบว่าเดี๋ยวหนูจะ
ใช่
เดี๋ยวหนูจะให้พิมพ์ข้างบนอะไรเงี้ย แล้วพี่ก็พูด แบบห้ามพูดคำข้างบนอ่ะโอเคไหม
ผมเล่นไม่เป็นอ่ะไม่เคยเล่นอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวสอน
นู่นไปเล่นตรงนู้นไหมอีกสองคนเล่นคนเยอะๆน่าจะสนุกนั่นน่ะ
เขาจะคุยกับหนูเหรอ
กูน่าจะคุยนะคนนี้เขา
สวัสดีค่ะ
ว่าไงครับว่าไง
วิพี่โมพูดจริงด้วย หนูได้เล่นเกมค่ะ
เกมอะไรอ่ะ
หนูได้เล่นเกมแบบว่าคำบนหัว ที่แบบว่าเขาไม่ให้พูดคำบนหัวถ้าพี่แพ้พี่เอาไปเลยถ้าหนูแพ้พี่เอาไปเลย100,000ถ้าพี่แพ้พี่ต้องจ่ายหนู200,000
พี่ไม่ถนัดอะดีไว้ก่อนได้ไหม
โอ้เสียตังค์พี่ยิ่งไม่มีตังค์เลยพี่จนอ่ะเดี๋ยวตอนเนี้ย
จริง พี่ยืนกันไปวันๆเนี่ยเงินพี่มีคนละ10 20 บาท
ใช่เหรอ
พี่ขอตังค์หน่อยได้ไหม
โอ้ยนึกว่าพี่จะมีตังค์ให้
ไม่มี
หนูก็ไม่มีแม่จินนี่
เออ
ไม่มีจินนี่ไม่มีอ่ะ
ต้องไปหากินกับคนอื่นแล้วทางนั้นน่ะ
หนูไม่ได้มาหากินนะหนูแค่จะมาแบบว่า community แล้วก็เล่นเกมกับพวกพี่เฉย
พี่ไม่มี
ไม่มีหรอคะ
ไม่มีเลยครับ
แล้วเล่นเกมไหม
ยังไม่เล่นดีกว่า
เกมไหม
แล้วถ้าไม่เสียตังค์เล่นไหม
ถ้าไม่เสียตังค์ก็ยังไม่เล่นเพราะว่ายังไม่ทำยังเดี๋ยวทำ
โอ้ยสุดท้ายก็ไม่เล่นอยู่ดี
ได้โอ้ยงอม
เลยไม่มีใครเล่นด้วยสักคนในแก๊งพี่ไม่มีใครอยากเล่นเลยเหรอ
ไม่น่ามีเพราะน่าจะวิ่งร้านกันอยู่
โอเคค่ะ
ไม่มีใครเล่นกับเด็กเลย
บาย คิดถึงนะ คิดถึงมากๆด้วยรู้ไหม